เจ้าภาพเพิ่นว่าแบบลักเบียร์เมือว่าซั่น คือกล้าว่าซั่น เอา นั่น อันนี้ก็ซี่พุ่นน่ะ ป๊าด เอาหลายๆ ของสำรวยเพิ่น พอแล้ว
หลายหลายหลาย
อันนั้นคนผู้ไข่ เนี่ยผู้สวยๆ เนาะ เนี่ยผู้สวยๆ มา
สวยไปหมด
อันนี้มีแต่คนสวยๆ เด้อ เพิ่นน่ะ เพิ่นเอาบ่หน่อยเด้อครับ เอาหลายพร้อม
บ่กระดอเด้
ซื้อมาสู่กันกินเนี่ยนี่ บ่ได้เอาเด้นี่
บ่ เออ ก็บ่ได้ว่าเด้อ
ก็บ่ได้กระดอเด้
เนาะ
เอาบ่เท่าไหร่
บอกว่าไปใส่กระโปรง ใส่กระโปรง หางเครื่องอ่ะ
หมดแล้ว
โอ้ย มันก็คงเบิดเนาะ
มีทั้งนักร้องทั้งหางเครื่อง วันนี้งานขึ้นบ้านใหม่นะครับ ของบ้านบอนเขียวนะครับ ประเพณีของแต่ละหมู่บ้านทำกันนะครับ วันนี้ฉลองกันหน่อยครับ
สามตัว 100 สามตัว 100
คลิปนี้ให้ชมแค่นี้แล้วกันนะครับ กำลังเต้นกันนะครับ มันในตา รักสาวสวยใจยินดี คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ คลิปหน้าจะลงให้ชมใหม่ครับ รักสาวสายยิน